And watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHMgamer นะครับผม วันนี้มาอยู่กับ GTA San part ที่สอง นะครับ ก็ เอาเป็นว่านะครับ ผมทำตามที่น้องบอกแล้วนะฮะ ก็ถอดกางเกงออกคลิปนะครับ น้องๆไม่ต้องเสียใจหรือว่าเศร้าใจอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ เพราะว่ามีกูคนเดียวที่จังไรถอดกางเกงตัวละครออกคลิปนะครับผม <laughs> เรื่องจังไรไว้ GHMgamer นะฮะ มาอยู่กับ mod Pet and Animal part ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราพาความจังไรไปกับรถถังดีกว่าฮะ ไป อยากให้ขี่รถถังก็จัดให้ ไปฮะ คือรถถังว้า เหยียบหมาแม่งอื้อจังไรไม่พอเหยียบหมาด้วย หมาของแก๊งตัวเองฮะ นะครับผม เพิ่มความจังไรก็คือยิงกะหรี่ฮะ อื้อนะครับ แล้วก็ไปล่าสัตว์กันเลยดีกว่า นะครับ ล่าสัตว์ก็ต้องมีรถไปล่าสัตว์ เอาชิบหายแล้วติดดาวหนึ่งดาว ไม่เป็นไรครับ เพื่อความ hardcore เราจะไม่ใส่สูตรนะฮะ แต่ขอใส่สูตรเลื่อนไปจำกัดได้ไหม B A G U V I X โอเค เรียบร้อยฮะ S E O Y A M U Z U M Y M W น้องคนไหนที่อวดนะครับ ว่าสูตรนู้นสูตรนี้นะฮะไม่ต้องบอกกูครับ กูใส่สูตรเป็นตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วพิมพ์ได้เร็วมากฮะไม่ต้องถามว่า พี่สูตรนู้นสูตรนี้พี่พิมพ์อย่างนี้นะ ไม่ไม่ต้องบอกนะฮะพี่รู้หมดเลยทุกสูตรนะครับ น้องอยากเอาสูตรไหนสูตรลบดาวใช่ไหมเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดูนะฮะพิมพ์ไม่ถึงสองวินาทีนะครับ A E Z A K M I A E เอ้ยไม่ไม่ไม่นี่คือพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดนะฮะเมื่อกี้รถรถรถตำรวจตัดหน้านะฮะถือว่าเอาใหม่เป็นโมฆะนะครับ เอาใหม่นะฮะ A E Z A A E Z A K M I อ้าวเหี้ย A E Z A K M I โอเคเนี่ยฮะสูตร ส่วนสูตร Jetpack นะครับ พี่ชอบใช้ Rocket Man มากกว่าสูตรอะไรนะ Jetpack อีกอันหนึ่งนะฮะไปวันนี้เราจะมาล่าสัตว์กันดีกว่าฮะสำหรับ part นี้นะครับ เดี๋ยวเราปลดสูตรดาวก่อน เราจะไม่โกงตำรวจนะฮะปลดเรียบร้อยครับ เห็นไหมพิมพ์เร็วนะฮะ เดี๋ยวเรา เราก็จะไปล่าอะไรนะฮะเราลืมละเราไปล่าหมีกับ ปลาหลามใช่ไหมครับปลาฉลามนะฮะ shark อืมนะฮะนี่นี่คือเด็กแว้นเมืองไทยนะครับแว้นยันเมืองนอกเราต้องยิงกระจุยกระจายอ้าวเหี้ยติดดาวอีกแล้วเราลืมไปว่าเราใส่สูตรไม่ติดดาวอยู่ เนี่ยตำรวจตามมาเราต้องเบรกครับแล้วก็เหยียบกับ <laughs> แล้วตำรวจเขาก็ไม่ระเบิดด้วยรถ ไม่เป็นไรฮะเราอินดี้ตำรวจไล่ก็ไม่กลัว ยิงไปดิยิงเข้าก็บุญละทีนี้ตำรวจ ทำไมตำรวจเขาโง่อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง เอาตัดหน้ารถถังอย่างนี้ก็มีไฟขึ้นครับควันลุกเลย ควันขึ้นควันขึ้นสิอย่างนี้ วิธีขับรถถังให้เร็วๆนะฮะพี่จะสอนน้องๆหันปืนไปด้านหลังครับผม แล้วก็ขี่เลนขวานะครับเพราะว่าเลนขวาประเทศเขานี่เป็นเลนซ้ายประเทศเรางงไหม คือเลนเขาเป็นตรงข้ามกับเลนเราอะแหละเออแล้วก็พุ่งชนอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงปืนไปด้านหลังฮะเพื่อเพิ่มอัตราแรงถีบของรถนะครับทำให้รถนี่พุ่งไปด้านหน้าได้เร็วขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวเราไปนั้นก่อนดีกว่า หาฉลามดีกว่าเราเสียเวลามากพอแล้วเฮ้ยติดดาวสามดาวแล้วท่านผู้ชม น้องๆที่อยากรู้ว่าพี่เล่นยังไงให้ติดดาวหกดาวแบบไม่ใส่สูตรเดี๋ยวพี่จัดให้ฮะ พี่จะทำแบบให้ติดดาวหกดาวแบบไม่ใส่สูตรเลย มามันเจอปืนกูหน่อย อืมเอาไปสิ อืม เราต้องยิงฮอครับติดสามดาวปุ๊บเราควรยิงเฮลิคอปเตอร์ครับ นะฮะเดี๋ยวเราหาหลามก่อนถึงชายเลเราจะ ปิดสูตรนะครับผมปิดดาวนะครับไม่ให้มีดาวเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นความวุ่นวายนะครับเดี๋ยวการตายมานี่มันจะยุ่งยากขึ้นมานะครับตายนี่ต้องเกิดไกลกันอีกโอ้โห ตรงนี้ฮะ เขาบอกว่ามีปลาฉลามนะครับน้องๆบอกว่าพี่ปลาฉลามอยู่ตรงริมเลก็มีนะพี่ลองไปหาดู ริมเรริมเร อืมหมันไส้แท็กซี่หมันไส้ ตรงนี้ฮะประภาคารนะฮะ นี่จอดตรงนี้เลยฮะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อืมตำรวจนี่หมั่นไส้จริงๆมาไหมเนี่ย เอ อี แซด เอ เค ไหมเรียบร้อยฮะ ดาวหายครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีหลามหรือเปล่า อาจจะมีเสียงรบกวนของน้องเฟิร์นนะครับเนื่องจากน้องเฟิร์นเขาเป็นผู้มีอิทธิพลในการใช้ชีวิตของผมผมก็ต้อง นะครับด่าเขาไม่ได้นะฮะเนื่องจากเป็นบ้านเขานะครับคอมก็เป็นคอมเขานะฮะ และอีกอย่างผมก็เป็นนะฮะเป็นผู้ตกภายใต้อำนาจนะครับ นักแคสเกมทุกคนกลัวเมียครับเป็นอะไรที่ต้องเอาชีวิตรอดนะครับยิ่งกว่าเกม Survivor เดี๋ยวเราลอง หาในนี้ดูฮะเขาบอกว่าอยู่ริมเลแถวนี้ฮะมันจะโผล่มากัดหัวเราเลย หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะตอนนี้มีนกโผล่มาแล้ว เดี๋ยวผมลองยิงปลาฉลามเพื่อเป็นการพิสูจน์ดูนะฮะไม่มีฮะ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าท่านผู้ชม ปลาฉลาม ปลาฉลามไม่มี เราไปหาหมีกันดีกว่าครับภารกิจนี้เราต้องล่าหมี เราต้องฆ่าหมี หมีดำครับ หาหมีครับอย่าผวนนะน้องๆสำหรับใครที่ รู้นะครับผมว่ามันเป็นคำว่าอะไรก็อย่าไปบอกเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปใช้ นะครับเปลี่ยนจากรถถังมาเป็นเฮลิคอปเตอร์ แต่เรามาบินต่ำๆครับเพื่อสอดส่องสัตว์โลก มันไม่เจอท่านผู้ชม ไม่มีเลยฮะ ในน้ำนี่มองแทบไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวผมลองเข้าป่ากันอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเจอหมี เพิ่มโอกาสในการเจอหมีนิดนึงนะฮะ แต่ที่นี่เราเจอฟ็อกซี่ไปแล้ว ฟ็อกซี่ fox แปลว่าหมาป่านะครับ ซี่นี่ก็เป็นคำน่ารักน่ารักของฝรั่งเขาเติมเข้ามาเหมือนจังในภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละฮะ แบบบอลจัง จี เอ็ม จัง นู่นนี่นั่นจัง อันนั้นก็จัง จังไร จังไรนี่ไม่เกี่ยวนะครับ จัง จังไรนี่เป็นคำด่าของประเทศไทยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินล่าหมีกันแถวนี้ฮะ เราจะมาเป็นสัตว์ เราจะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นนักล่า นัก นักล่าแบบ คือนักสำรวจในป่านะฮะ แล้วก็ดูชีวิตสัตว์โลกอันเนี้ย Discovery อะฮะ ประมาณนั้นเลย ถ่ายทำสารคดีอะไรอย่างงี้เนาะ แต่เป็นทางกฎหมายนะ ต้องขออนุญาตกฎหมายนะ เพื่อมาส่องสัตว์ในป่าอะไรอย่างงี้ มาตรวจสอบชีวิตสัตว์ เอาสัตว์ไปทดลอง ไม่ใช่ทดลองหรอก เอาสัตว์ไป ประมาณว่าไปไปดูแลฮะ แล้วก็รักษาพันธุ์สัตว์ป่านู่นนี่นั่น ให้สัตว์ป่าอยู่นานๆนะครับผม โลกนี้เราไม่ได้อาศัยอยู่แค่คนเดียวนะครับ เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ได้มีแค่เผ่าพันธุ์เดียวนะครับ น้องๆ เวลาเจอหมาเจอแมวอะไรเงี้ยอย่าไปทำร้ายมันน่าสงสาร เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เดี๋ยว นี่มันเรเดอร์ไม่ใช่ฮะ What เดี๋ยวเดี๋ยวมันเรดาร์ไม่ใช่ฮะ กูนึกว่าหมา กูนึกว่าหมีท่านผู้ชม อุ๊ย นะฮะ เรามาดูเรดาร์ในป่ากันครับ เรดาร์ในป่าสามารถเอาขาหน้าเตะ อืม เตะด้วยขาซ้าย อืม ขาซ้ายอีกที ซ้ายขวา ซ้ายขวา เรดาร์จะไปเรียน เรดาร์จะไปเรียน เดี๋ยวเราใส่สูตรอาวุธไม่จำกัดฮะ F U L L C L I P F U L L C L I P ฮะ อ่า แล้วเราก็ลองเอาระเบิดติดกับเจ้าเรดาร์ฮะ อ่า It's been a long เราต้องร้องเพลงจากลาเขาก่อนเว้ย It's out you are my friend and I tell you all about its end อืม กด เฮ้ย It's been a long day without you my friend and I tell you all about it เฮ้ย ในน้ำมีอะไรฮะ ทำไมเขาไม่ตายครับ รู้สึกว่ามันจะมีบางอย่างในน้ำครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรดาร์ไม่ตายนี่ก็เพราะว่าเรดาร์เขาสักคงกระพันมาแล้วน้องเฟิร์นกรีดอะไรครับ เฮ้ย เฟิร์น ใจเย็นเบาๆหน่อยลูก เบาๆหน่อยลูก เดี๋ยวคนดูเขารำคาญลูก And I tell you all about it when I see you again ตรงนั้นคืออะไรฮะ เราเดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ เราเจอเจ้าเรดาร์ในป่าแล้วครับ ไม่รู้ว่าเจ้าเรดาร์แม่งมาโผล่ได้ยังไง ปกติมันควรจะอยู่หลังบ้านเรเดอร์ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย นี่มันเรดาร์ตามติดครับท่านผู้ชม มึงเกิดทุกที่ใช่ไหมเรดาร์ เออยิงแม่งทิ้งเลย หมั่นไส้ ไหนบอกว่าสักยันต์ห้าแถวมา พี่โกหกเรดาร์ไม่ได้สักยันต์ พี่ใจร้าย พี่ฆ่าหมา ใช่ครับ พี่ใจร้าย <laughs> คนโรคจิตครับ GHMgamer อ่าเรามันจะมาหาหมีกันอยู่ครับ อย่าพูด อย่าผวนนะครับ ครั้งที่แล้วเราไปทางซ้ายใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางขวาฝั่งนี้มั่งเนาะ อาจจะเจอหมีนะฮะ ลองขี่มอไซค์ไปเรื่อยๆ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ เขาเรียกว่า คิวไบค์ หรือว่ามามาอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ ที วี ฮะ ถ้าเกิดเรียกจริงๆ ถ้าเกิด คิวไบค์ นี่เป็นชื่อในเกมนะฮะ ชื่อในเกม จี ที เอ นะครับ เอ ที วี นี่เป็นรถจริงๆนะฮะ ไม่เจอว่ะ แม่งมาทางเดิมๆเลยเนี่ย ผมมาทางเดิมทางเดียวเลย ผมจะหาหมีเจอได้ยังไงวะ ในเมื่อไม่ไม่เจออะท่านผู้ชม เอ ที วี เยอะมากฮะ ตรงนั้นอีกคันนึง ตรงนั้นก็รถผีสิง ครั้งที่แล้วเรามาทางขวามั้งฮะ เออเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นดีกว่า ตรงภูเขายักษ์ใหญ่ยุกยุกยักษ์ยักษ์ ตรงนี้ผมว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วเว้ย แต่แม่งไม่เจออะไรเลยอะท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรอะ เรายังอย่าลืมสอดส่องทุกที่ฮะ มันต้องมีหมีดิวะ ลง mod ไว้แล้วมันก็ต้องมี มันไม่ใช่ไม่มี มันขี้โกง mod อย่ามาโกงกันนะเว้ย โกงผู้เล่นไม่ได้นะเว้ย เออ คนทำ mod อะโกงอะ mod อยู่ไหนเนี่ย คือ mod เขาก็ไม่ได้บอกสถานที่จุดเกิดของหมีนะครับ ไม่ได้บอกอะไรเลย คือให้ลง mod อย่างเดียวเลยนะฮะ ผมก็มารีวิวให้น้องๆดูว่า mod นี้เอาไว้แบบลงไว้หลอกเพื่อนไง แบบลงไว้พี่ เฮ้ย มึงอะเชื่อเปล่าว่า GTA San มีหมา มีสัตว์ป่าเว้ย แล้วเพื่อนก็บอก แล้ว แล้วเพื่อนก็บอกว่า กูไม่เชื่อมึงหรอก กูเล่น จี ที เอ มาสิบกว่าปียังไม่เห็นมีหมา มีสัตว์อะไรเลย เราก็หลอกเพื่อนเขาก็ลง mod ไว้ฮะ แล้วเราก็ขี่มาให้เพื่อน มา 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 มาดูให้เพื่อนนะ อะไรอย่างงี้ ครับว่า เฮ้ย นี่ไง มึงเถียงกูเอาเงินมาสิบบาทไงฮะ เราก็ได้ค่าขนมฟรีสิบบาทละ ไม่ต้องขอเงินแม่ด้วยไง โอ้ อย่าทำนะฮะ <laughs> มันเป็นการโกงอย่างหนึ่งนะครับ ไม่เจอเลยว่ะท่านผู้ชม ยิงยิง ยิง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  เจอแต่บ้านฮะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ อ่ะเดี๋ยวเราขี่ไปทางข้างหน้านิดนิดนึงนะฮะ แล้วก็ขี่ออกทางซ้ายนะครับผม ตรงนี้อาจจะมีหมีก็ได้นะ น้องเขาบอกว่าไม่ให้พี่ตัดนะครับ พี่ก็จะไม่ตัดนะครับ น้องๆก็ดูๆกันไปนะฮะ มาเรามาล่าหมีไปด้วยกัน ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้ ต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็ป่า แล้วก็ป่า แล้วก็ต้นไม้ โอ้ ดวงจันทร์ มันช่างสว่างเลยยิ่งนี้ มันไม่มีครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใต้สะพานเผื่อมีปลาหลาม เฮ้ย เบรก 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 ใจเย็น ใจเย็น เจ ดี เอ็ม แนว ฮาร์ดคอร์ เฮ้ย นั่นมีเรือ เฮ้ย เรือ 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 อุ้ย เหี้ย เจ็บ นะครับผม อุบาทมากเลยฮะ ซี เจ เวลาไม่ใส่กางเกง มันก็โคตรอุบาทเลยท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาดูสัตว์ใต้น้ำกันฮะ ผมลืมละสูตรออกซิเจนไม่จำกัดอะไรวะ ซี วี เอ็กซ์ อะไรสักอย่างอะผมไม่ได้เล่นนานละ อ่าตรงนี้น้ำตื้นฮะ หลามก็ไม่มี R O C K E T M A N Rocket Man เดี๋ยวเรามาดูทางทางเดิมฮะเรายังต้องตรวจตราให้อีกมากมากกว่านี้นะฮะ ฉลามฉลามเออ part ที่แล้วนะผมขออภัยเรื่อง เรื่องอันนี้หน่อยนึงนะครับผมเรื่องอ่าปลาวาฬเพชฌฆาตนะครับผมเป็นโลมาเพชฌฆาตไปแล้ว นะฮะพูดผิดนะครับ ที่จริงก็ลืมมาแหละฮะไม่ใช่พูดผิดอะไรเลย หน้าตาแม่งคล้ายโลมาเหลือเกิน ก็เลยเรียกโลมาเพชฌฆาตไปได้นะฮะ น่ะเดี๋ยวเราต่ำๆนะฮะ อ่าแล้วกูถือเลื่อยเสียงเลื่อยยังอยู่ฮะ ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราเดินในป่าฮะ ผมว่ามันต้องมีแหละหมีอ่ะจริงๆ มันต้องมีให้ จี เอส เอ็ม บ้างแหละ ไม่มีนี่งอนนะ เดินมาไกลแล้วนะ ทำเพื่อหมีนะเนี่ย ไม่มีหมีนี่งอนเลยนะยิงเลยนะเจอหมีนี่ผมยิงเลยผมบอกเลยผมหมั่นไส้ อย่าลองทดสอบกระสุนด้วยว่ามันจะตายหรือเปล่า เอาบินบินบิน R O C K E T M N เราจะบินเราจะเดินต่ำๆไว้ฮะเผื่อให้หมีเจนเจเนเรตขึ้นมา โอ้โหหมีไปไหนวะ หมี Hello it's me หมี where you are Teddy bear bear Teddy นั่นก็นั่นตุ๊กตาฮะ มันต้อง bear เฉยครับไม่มี teddy โอ้โหไม่มีเลยฮะท่านผู้ชม เอ้ยอยู่อีกเขาหรือเปล่า <coughs> ขออภัยฮะเดี๋ยวเราข้ามเขาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อยากได้จักรยานสักคันหนึ่งอะปั่นวิบากอะเออมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ แล้วเราก็ไม่รู้เสกจักรยานยังไงสิฮะสูตรไม่ได้รู้ละเอียดขนาดนั้น แล้วเออแล้วผมถือถือเลื่อยไว้เสียงเลื่อยมันรบกวนนะเดี๋ยวอ่ะเปลี่ยนเป็นหมัดโอเค เปลี่ยนเป็นหมัดเป็นหมัด ไม่มีครับ ก็เรี่ยงเลยครับ เฮ้ยอะไรอะ มึงขี่มายังไงเนี่ยเฮ้ยรถชนเหรอ โอเคแล้วโดดลงตรงนี้ไปฮะเพื่อที่จะดูฉลาม ตรงนี้น่าจะมีแหละฉลามอะ เฮ้ยชุบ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 ไปลงไปดิ นั่นแหละฮะลงไป เอ้ากด enter ดิวะ ทำไมเขากด กด enter ไม่ได้อีกเจริญทำมึงทีนี้ โอเค เอาละฮะเราต้องดำน้ำแล้วฮะตอนนี้ อ่าเจอปลาหนึ่งตัวฮะปลาฝูงหนึ่งไม่ใช่หนึ่งตัว เรียกเป็นตัวเสียเลย เจออีกฝูงหนึ่งแล้วฮะ ปลาเหมือนว่าปลาพวกนี้จะเป็นปลาฉากที่มันมีอยู่แล้วนะครับ แต่พวก ฉลามอะไรเงี้ยมันไม่มีเอ้ยนี่โอ้นี่ไงเจอวานพิชฆาตละ เดี๋ยวเราไปที่อื่นดูครับ <coughs> เจอเต่าไหมเนี่ย โอ้ยจะตายจะตาย เราต้องขี่เรือนะฮะท่านผู้ชม R O C K E T M A N ข้างล่างเป็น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 วานนะครับเป็นวานเห็นไหมเป็นวาน น่ะตรงนั้นน่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองทดสอบยิงวานดูฮะได้ไหม ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยวานวานหาย วานตายวะน่ะเมื่อกี้ เราลองยิงวานแล้วไม่รู้ว่าวานตายเปล่าฮะ โอเคโอเคขึ้นก่อนขึ้นก่อนจะตายหาว ยังไม่เจอหมีนะฮะหมียังเป็นความฝันที่เราอยากเจออยู่ แล้วก็ฉลามอีกตัวหนึ่ง เพลงติดลิขสิทธิ์ชิบหายแล้ว โอเคเดี๋ยวเราขึ้นบกก่อนครับผม เพื่อที่จะหาหมีต่อไป หาหมี เบรก จะเลยขึ้นไม่ได้ แล้วขึ้นแบบเป็นพิธีรีตอง ไม่ได้อีกอะ เจ็คแพ็คแม่งเลยอะบิน ผมชอบถือโซ่อีกแล้วเครื่องโซ่อะโอ้โหเกิดอุบัติเหตุ มันเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมอ่ามีมอเตอร์ไซค์ให้ผมพอดีเลยขอบคุณครับเอาแล้วคนขับไปไหนครับ คนขับเขาไปไหนแล้วฮะน่ะ ไม่เป็นไรยืมก่อน นะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุ๊ยผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูความเทพของ GHMgamer ในการขี่รถสวนเลนกันนะฮะ ผมจะขี่รถสวนเลนนะครับ กูขี่เลนนี้แม่งอะเลนประเทศไทยทำไมอะอินดี้ เอาฮะผม ตอนนี้ GHMgamer ได้ถอดกางเกงเหลือแต่กางเกงในขี่รถสวนเลนเรียบร้อยแล้วครับผม เอาละมาดูความวินาศสันตโลของเกมนี้กันนะครับผมเนื่องจาก โอ้จุด เรากวนตีน เอ็น พี ซี ดีกว่าฮะ เอาละฮะตอนนี้รถเบรกเบรกกันทันหันเสยตูดกันให้เป็นว่าเล่นโอ้โห เอาละฮะ ม่วนมากเลยฮะตอนนี้ เฮ้ยใจเย็นๆรถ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 ใจโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันกะจะสวนก็จะสวนนะฮะ ไปไปดูหมีกันต่อ พาไปดูหมี หมีแพนด้า หมีหมีแพนด้า ตรงนี้ก็ไม่มีนะผมบอกเลยหลังหมู่บ้านเนี้ยปกติหมู่บ้านนี้จะมันจะมีสัตว์มากเลยนะผมชอบ อันนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะผมลืมแล้วผมก็ลืมเหมือนกันวะ เออ เออ Angel Pine นี่ด้านล่างขวา นะฮะ เวสโตนแองเจิลพาย เฮ้ยนี่ไง ไอ้เหี้ยหมาแม่งรีสปา respawn อยู่ตรงนี้ ทำไมมันมีแต่หมา โอ้โหแม่งมีศพหมาเต็มเลยเว้ย ไม่หมา respawn แล้วรถก็ติดหนึบครับตอนนี้ โอเคฮะเราเจอหมา respawn จุดเกิดหมา แล้วจุดเกิดหมีมันอยู่ไหนอะ เนี่ยครั้งที่แล้วเราชนหมาตรงนี้นะฮะเว้ยเว้ยเว้ยโทษทีโทษทีพี่โทษที หมีไม่เกิดอ่ะท่านผู้ชมผมผมอยากจะแบบต้องการมากอ่ะต้องการเจอหมีมากอ่ะผมต้องไปดูจุดเกิดอีกจุดเกิดหนึ่งอ่ะ ต้องพาไปดูหมีแล้วฮะ ไม่ได้ละ part นี้ไม่เจอนี่ถือว่า fail นะฮะผมบอกเลย ต้องเจอแล้วแหละวันเนี้ย เดี๋ยวเราโดดลงไปตรงนี้ดีกว่าเผื่อเจอหลามอะไรอย่างงี้ หลามหลามอยู่ตรงทะเลเปล่าหลาม บุ้มลงมาแล้วฮะ เจอแต่ฝูงปลา หลามไม่มี มีแต่มอเตอร์ไซค์ในน้ำกับฝูงปลาเล็กน้อยเล็กจ้อยเล็กจ้อย หมีก็ไม่มี มีฝูงปลาอีกแล้วฮะ มันต้องอยู่ในทะเลป่ะเต่า มีแต่ฝูงปลาสองฝูงฮะตอนนี้เฮ้ยเนี่ยมีแต่วาฬ วาฬเพชฌฆาต มีแค่นั้นนะฮะ มันหลอกเราเปล่าวะ ผู้ลงลงมอดมันหลอกเราวะฮะ คนทำมอดมันหลอกเราแน่เลยมันมาแต่ปลาวาฬกับ R O C K E T M A N R O C K เอาใหม่ฮะ โอเค ไม่เจอครับผมบอกเลยผมพูดได้เต็มปากเลยว่าผมไม่เจอฉลามกับหมี นะฮะปกติมันจะมีนะหมีอะผมบอกเลย ในมอดอะมันควรจะมี มอเตอร์ไซค์ไม่เอาฮะผมไม่อยากใช้มอเตอร์ไซค์ แต่อยากได้มอเตอร์ไซค์ที่มันเร็วๆอ่ะมีไหม chopper อะไรเออยังดีว่า chopper ไปจักรยานนี่แหละที่ต้องการ ลุง ยิงคนจรจัดเพื่อเอารถจักรยานท่านผู้ชม ดู จี เอส เอ็ม สิครับ ดูเขาทำสิครับทำไปได้โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูอีกฟากของฝั่ง แอล เอส นะครับเป็นฝั่งขวานะครับผมโอ้โหท่าปั่นจักรยานนี่แม่งได้ใจผมจริงๆเลยเอาใจไปเลย กินตรงนี้อืม แล้วก็ตรงไปฮะ ต้องกดรัวๆฮะรถคันนี้หมอนจักรยานคันนี้ เนี่ยเร็วกว่ามอไซค์เร็วกว่ารถใหญ่อีกดูฮะจักรยาน ผมจะรีบไปโรงเรียนหัวควันขึ้นเลยฝุ่นตลบเลย โอ้โหตำรวจจับแท็กซี่อีกแล้วฮะ อยู่ตรงนี้ที่เดิมฮะจับแท็กซี่ที่เดิมตลอดเลย เฮ้ยอะไรอะกล้องอ๋อกล้องถ่ายรูป ตกใจหมดโอ้ ไปดูหมีนะครับผม บ่นกันบนรถ อ้าวมอเตอร์ไซค์สวัสดีครับ นกกิ้งกิ้งใส่เขาฮะ แล้วเขากิ้งกิ้งตอบ โอเคเดี๋ยวผมตัดนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอหมีกันเลยดีกว่าเพราะมันเสียเวลามากแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอหมีเอ้ยไอ้เหี้ยสะดุ้งปลาวาฬฮะตอนนี้ผมยังไม่เจอหมีกับปลาฉลามนะฮะ ความฝันของผมยังเป็นแค่ ความฝันลมๆแรงๆ ผมไม่เจอจริงๆนะเอ้าจะตายห่า ขึ้นฮะขึ้นโอเค มันมีนะฮะผมลง mod ไปแล้วว่ามันมีเป็นไฟล์คำว่า bear นะครับผม bear กับ shark ก็เจออยู่นะ shark เราลองว่ายน้ำฮะเลยเยอะๆเลยครับเพื่อที่จะได้ดูว่าอุ้ยหมอกลง บรรยากาศนี่ไม่สมควรกับการมาเล่นน้ำเลยฮะ ขอให้เจอฉลามทีเถอะฮะท่านผู้ชม โอเคฮะเดี๋ยวเราตัดก่อนครับผม แค่มาบอกเฉยๆว่ามันไม่เจอจริงๆผมลองหาดูแล้วเราไปหาหมีกันก่อนดีกว่า จะไปดู location ในการเกิดของมันครับ รู้สึกว่า มันจะมีปัญหากับตัว mod หรือเปล่าฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะหลังจากที่ผมได้เห็น หมามัน bug มันเกิดนะฮะตรงนั้นที่เดียวนะครับ เดี๋ยวลองมา save แถวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลอง หาใหม่กันอีกรอบเผื่อเจอ บนภูเขานี่เลยเพราะว่าอาจจะเป็นการที่ไอตัวเรดาร์ตามผมมาเนี่ยมันจะทำให้ พวกหมาจิ้งจอกไม่เกิดนะครับแล้วมันก็เกิดอยู่จุดๆเดียวนะครับแล้วก็เกิดกลายเป็นบั๊ก ส่วนหมีหมีนี่ผมไปดูรูปภาพนะครับมันเกิดตรงน้ำเน่าตรงที่เราไปเจอเรดาร์เมื่อกี้แหละฮะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับผม เพื่อไป save นะฮะตรงนี้ save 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 อ่าเดี๋ยวเป็น part หน้าดีกว่าผมจะไปหา mod ผี ผีผู้หญิงที่อยู่บ้านหลังนี้นะฮะ นะครับหลอนดีนะบ้านหลังนี้ผมชอบ บรรยากาศแม่งใช้ได้เลย โอ้โหบรรยากาศเขียวๆอย่างนี้ใช่เลยฮะมืดๆอย่างนี้ มีพั่วด้วยเนี่ยหลุมศพใครก็ไม่รู้สักสามคนนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสามคนนี้หลุมศพใคร ก็เดี๋ยวเอาไว้แก้ขัดนะครับผม part นี้ก็ยังไม่เจอ ผมว่าไม่เจอแน่นอนเพราะว่ามัน bug นะครับผมเพราะว่า part ที่แล้วผมหาก็หายังไงก็หาไม่เจอนะฮะ สำหรับหมีกับฉลาม จริงๆนะผมหาหมีไม่เจอเลยเว้ย ไอ้ฉลามนี่อีกตัวหนึ่งแม่งไปอยู่ไหนแม่งไม่รู้ นะผมลองดำดูอีกนิดนึงแล้วกัน เป็นความ fail ของผมอีกอันนึงนะฮะที่ผมลง mod ยู เอฟ โอ ผมก็ไม่เจอนะฮะ mod ฉลามนี่ผมก็ไม่เจอนะฮะ แต่ก็ยังดีนะครับที่มันยัง เออนี่นี่นี่ดูดูดูใต้ท้องฟ้าเป็นสีส้มนะฮะสังเกตดูดีๆเห็นไหม แล้วข้างบนบกมันเป็นสีเมฆอะฮะ เอ่อใต้ใต้น้ำเป็นสีส้มนะครับแต่ มองขึ้นข้างบนมันเป็นสีเมฆสีฟ้าเลย แตกต่างกันลิบลับโอเคเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ฮะ เวนอีกเกินเจริญเถอะมึงทีนี้ เราลองรวบรวมรวบรวมแรงเท่าที่มีฮะ เนี่ยมันมีแต่ปลาพวกนี้ฝูงปลานะฮะ เออแต่ก็ยังดีมีฝูงปลาสวยๆพวกนี้วะ นะฮะสำหรับ mod นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราไปดู mod ผีกันดีกว่า ผมจะลงวันเดียวเลยดีไหมผมจะขัดวันนี้เลยอ่ะเอางี้ดีกว่าวันนี้ผมจะลงอีกเกมหนึ่งก็คือ Garry's Mod นะครับน้องๆรอดูได้เลยฮะเสียงกรี๊ดของผม นะครับสำหรับ GTA san นี่มันก็ไม่มีอะไรหลอนๆให้ดูแล้วแหละผมว่า อ่ะมามันเพิ่ง generate ฮะ นะฮะปลาวานเออปลาวานใช่ละปลาวานเพิ่งเกิดนะฮะมีแต่วานจริงๆนะวานกับหมาป่าแล้วก็เรดาร์นะครับ สำหรับ part หน้านะครับผมก็จะทำ Garry Garry's Mod เออคลิปหน้าเป็น Garry's Mod แต่ part หน้าของ จี ที เอ เป็นผีผู้หญิงตรงบ้านหลังเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราไปหา ตัวไฟล์กันนะครับผมโอเค ไฟล์มาโหลดมาเล่นเนาะขอให้มันได้นะครับแต่ part นี้ก็มีผิดพลาดเล็กน้อยขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากไม่เจอจริงๆผมหาแล้วไม่เจอจริงๆนะครับลงอีกแล้วอีกรอบผมก็ไม่เจอผมว่าเฮ้ยนี่ไงฉลามโอ้โหเฮ้ยแม่งทีนี้มึงเจอไอ้ห่าเอ้ย ฉลามเจอฮะเจอฉลามนะครับเป็นไงพอจะจบคลิปมันเจอ นะครับถือว่าหมีนี่ยังไม่เจอนะฮะหมีนี่น่าจะบั๊กอะไรสักอย่างแหละลองไปหาหากันดูนะครับผมยังไงก็ part นี้ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆเจอกันครับวันนี้ Garry's Mod ตอนเย็นนะฮะ
Bucks.
อ่ะผมมีพอดีเลยตังค์มีพอดีเลย
Sorry, but you need more money.
เอ้า
Fuck you. Shame about that sudden price hike.
ไอ้เหี้ยเงิน
Hey, why not earn some extra money at the local cash for cats vendor?
ตอนแรกมัน เป็นหกร้อยหก สิบสอง
He set up just outside the store.
มันกลายเป็นหกร้อย